รีบครับ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพ่อโอครับ
ดีทุกคนครับ
ลิช
พีซด้วย
ลิชาลิต้าด้วย
คริสตัน คริสตันกับคริสค่ะ
คริสตันกับคริสเหรอคะโหอยู่ด้วยกันเหรอเนี่ย
ค่ะ
ซอมบี้
โอ้โหดูสนุกจังเลย
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้อีอีตู้คูหลูตู้
อยู่ที่บ้านหมอ
แล้วก็สวัสดีอยู่ที่บ้าน อ่ะแล้วก็สวัสดีแก้วด้วยนะคะ สามารถเปิดไมค์คุยกับครูได้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนเห็นวิตตี้สวัสดีวิตตี้นะคะ
นี่อันนี้คือหน้าตาที่แท้จริงของผม
เว้ย
หน้าตาอันแท้จริงของผมนะครับ อย่าบูลลี่นะครับเพราะหน้าผมเล็กมากเลย
หน้าผมเล็กมากเลย อ่ะ
โอ้เพื่อน เอาจริงๆเถอะเพื่อน นายไปทำศัลยกรรมมาหรอเปล่าเพื่อน
อ่ะระหว่างหนึ่งนาทีนะคะที่
เอากระติกน้ำมาเหรอ
<laughs> โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวปิดกล้องกัน
ทำไม background โฮน่ากินจังอะ <laughs>
แบ็กกราวขนมปังเหรอครับ
เปิดหูฟังไม่ค่อยถนัด
นี่เมื่อวานครูเห็นเมื่อวานหรือวันก่อนไม่รู้ครูเห็นทำอะไรนะเห็ดเข็มทองทอดด้วยน่ากินมากเลยอร่อยกันไหมคะ
อร่อยกันมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยค่ะ
อยากกินว่างอ่ะทำส่งมาให้ครูบ้างได้ไหมคะ
ผมกินแทนข้าวไปแล้ว
โอ้โหคิดเติ้ล
แน่นะฮะ
กินแทนข้าวเลยเหรอ
มาแล้วหน้าตาจริงๆของผม โอ้ มีคนเห็น
เป็น เป็นการหลอกกินฟรีแบบเนียนๆนะคะ
ไม่ต้องมีคนเห็นก็ได้
อ่ะ ตอนนี้ก็
ปิดกล้องแป๊บหนึง
อ่ะตอนนี้ก็สิบโมงห้านาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเลขาคณิตกันนะคะ มีใครรู้จักเลขาคณิตบ้างยกมือขึ้น
หนูค่ะ
อ๋อเลขาคณิตคืออะไรอ่ะ
แต่ค่ะคันนี้คืออะไรไม่รู้ค่ะ
เอ้า <laughs> เลขาคณิตแบบมีอะไรบ้างที่ที่ที่เราคิดว่ามันคือเลขาคณิตอะคะ อ่ะไม่เป็นไรทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะทีนี้นะ วันนี้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือ เอาครูอยากให้มีการเลคเชอร์ไปด้วยกัน ก็คือมีปากมีกระดาษแล้วก็ดินสอหรือปากกาใครจะใช้สี แล้วแต่สะดวกเลย โอเคไหมงั้นเดี๋ยวครูขึ้นขออนุญาต share screen แป๊บหนึ่งนะคะ
อ่ะ ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นหน้าผมเต็มๆนะครับ
นะคะ เดี๋ยวครูขอเริ่มที่ เอ้าหน้าจอครูหายไปไหนอีกอะ
อันนั้นปั้น ปั้นทำไมปากกาปั้นแปลกๆ
หน้าจอซูมครูหายไปไหน
ใครเห็นผมบ้าง
อ่ะโอเคค่ะ ครูจะถามว่ามีใครรู้จักรูปนี้บ้าง เดี๋ยวครูเป็น
ลูก
ดาวค่ะ
ยังไม่ทันเขียนเลย <laughs> อ่า มีใครรู้จักรูปนี้บ้างคะ
รู้จักค่ะ
รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย
วงกลมค่ะ
จริงอะ
สี่เหลี่ยมค่ะ สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ เอ้ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ
สี่เหลี่ยม
เหมือนฉันจะแอบเห็นหน้าตาของเทน
สี่เหลี่ยมค่ะ
แต่ว่าครูครูเหมือนครูจะวาดคล้ายๆผืนผ้านะคะ
ด้วยนะ
เพราะจัตุรัสทุกด้านมันจะต้องเท่ากันใช่ไหมคะจัตุรัสทุกด้านมันจะต้องเท่ากันใช่ไหมคะอ่าเลขาคณิตก็คือ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า ไม่ร้อนค่ะ
เลขาคณิตนะคะ อยู่รอบตัวเราเลยสิ่ง
วงกลม
วงกลมค่ะ
สิ่ง
วงกลม
สิ่งของทุกอย่างนะคะ เกิดขึ้นมาจากเลขาคณิตทั้งนั้นเลยนะลูก
มันง่ายมัน easy อะครับน้อง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแต่วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันแบบเลขาคณิตแบบ ทู ดี อ่าแบบ ทู ดี นะ และเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เราถึงจะไปต่อกันที่ สามดี
ผมรู้จัก
เลยเพราะฉะนั้น
ผมผมรู้จักเลขาคณิตครับ
โอเค โอเค งั้นวันนี้เรามาทบทวนก่อนนะ เราจะเริ่มกันที่ ทู ดี ก่อนนะคะ เลขาคณิตแบบสองมิตินะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะไปเรียนแบบสามมิตินะ เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เอาให้คล่องเลยนะ อ่ะ อันนี้นะคะ เรียกว่าอันนี้ของครูวาดออกมาคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ แล้วก็เป็นวงกลมนะคะ แล้วมีอะไรอีกลูก อย่างนี้เรียกอะไรเนี่ย
สามเหลี่ยมค่ะ
สามเหลี่ยมสามด้านครับ
สามเหลี่ยมค่ะ
อ่าสามเหลี่ยมนะคะ แล้ว แล้วอันนี้นะลูกอ่ะครูครูพยายามจะให้มันเป็นจัตุรัสให้ได้นะครูพยายามก่อนนะ มันเป็นจัตุรัสยัง มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยังทุกคน
ยังเลยค่ะ
กล่องแล้วครับ
ยังเลยอ่ะ อันนี้ก็มองว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ไปเข้าเรื่องกันเลย ครูก็ขอปิดที่ตรงนี้นิดนึง เกริ่นเกริ่นเฉยๆนะ warm warm อ่ะ ทีนี้ของจริง โอเคมาแล้ว
ฟังได้ไหม
อ่ะ
เนี่ย
เลขาคณิตนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าที่เราวันนี้ที่เราต้องรู้จักนะ มีแค่มุมด้าน แค่นั้นเอง แค่นั้นเลย มุมแล้วก็ด้านนะคะ ไปปึ้ง อ่า ทีนี้ครูมีรูปให้ ครูมีรูปให้นะคะ ครูมีรูปเลขาคณิตเต็มเลย เพราะฉะนั้นครูขออนุญาตเรียก แต่ถ้าบางคนอ่ะครูไม่ได้เรียกไม่ต้องน้อยใจนะลูก เพราะว่าแชร์แชร์กันไปเนาะ อ่ะ มา ครูขอ นี่คนนี้แน่ลิชา ครูต้องเรียกถูกแน่ ลิชาเป็นคนพี่ อยู่ที่รูปครูอันแรกเลย ลิชาค่ะ รูปรูปที่หนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นรูป เป็นรูปอะไรคะเนี่ย สีส้มๆ
สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย บอกครูได้ไหม
สี่เหลี่ยม
มันมีสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า มันคือสี่เหลี่ยมอะไรดี
สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
เก่งมากอ่ะ เก่งมากเลยลิชา อ่ะ ไปต่อ เช่น อ่ะ เช่น เช่นอยู่ที่ต่อจากลิลิชาพอดีเลย เช่นตอบหน่อยค่ะ
ครับ
รูปที่สองเป็นรูปของเลขาคณิตรูปของอะไรคะ
สามเหลี่ยมครับ
สามเหลี่ยม เก่งมากเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ เชน เอาปั้นช่วยครูหน่อยรูปที่สามเร็ว
easy มากเลยนะครับ รูปที่สาม
อ่า รูปที่สามเป็นรูปอะไรคะ
วง วงรีครับผม
เอ้ย เชนอย่าเพิ่งช่วยเพื่อนดิ
หนูยังไม่ได้พูดเลย
ให้ปั้นพูดก่อน
อ้าวโทษ
วงลีอ่ะวงลี
วงรีใช่ไหมอ่า เพราะว่ามันเป็นไข่ไข่ใช่ไหมคะ แล้วไงต่อวิตตี้
ใช่
วิตตี้ช่วยครูหน่อยค่ะ รูปที่สี่มันเป็นรูปเลขาคณิตของอะไรคะ
ไหนฮะ
รูปที่สี่รูปสีม่วงๆเนี่ย
เลยค่ะ แป๊บนึงค่ะ ของวงกลม
วงกลม โอเค ขอบคุณวิตตี้มากเลย แล้วก็ใครคนต่อไปเนี่ยคะ เดี๋ยวครู แก้วแก้วคุยกับครูได้ไหม
หนู
แล้วก็หรือใครดีนะ
หนูค่ะ
อ่าลิลิต้า ลิต้า ลิต้ายกมือ ลิต้าช่วยครูหน่อย รูปที่ห้าเป็นรูปเลขาคณิตของอะไรคะ ลิต้าเปิดไมค์ด้วยลูก ครูเรียกถูกปะเนี่ย ลิชากับลิต้าถูกไหมคะ
ถูกค่ะถูก
อ่า โอเค โอเค <laughs> อย่างเงียบสิใจคอครูไม่ดีเลย อ่ะ มา ลิต้าช่วยครูหน่อยแล้ว รูปที่ห้าเป็นรูปของอะไรคะ ลูกเลขา เลขาคณิตรูปของอะไร
สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะครู
แต่มันยาวนะ มันยาวนะ มันเหมือน
ยาวเหรอ
อ่า มันยาว เห็นไหมลูก มันยาว มันต้องเป็นสี่เหลี่ยมอะไรดี
สี่เหลี่ยม
มันมีด้านหนึ่งที่
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
เก่งมาก เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ถูกต้อง อ่ะ เมื่อกี้เหมือนครูเห็นแก้วเปิดไมค์แล้ว แวบๆ แก้วเปิดไมค์อีกทีได้ไหมคะลูก
คุณเกะ คุณแก้วครับ
อ่ะ
เปิดไมค์ได้ไหมครับ
อ่ะไม่เป็นไร อ่ะไม่เป็นไรแล้วเปิดไมค์แล้วเรียกครูนะอ่ะคิดตั้นช่วยครูหน่อยเร็วรูปที่หกรูปที่หกเป็นรูปอะไรเนี่ยรู้ไหม
รูปที่หกไม่รู้อะค่ะ
ช่วยกันเร็ว ช่วยกันนับเร็วช่วยกันนับคิดคิดตั้นกับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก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 
หกเหลี่ยม
โอ้โห
เหลี่ยม
ไหนบอกไม่รู้ไงไหนบอกไม่รู้ไงเห็นไหมคะเก่งมากหกเหลี่ยมนะคะถูกต้อง
มัน easy อยู่แล้วครู
อ่ะ รูปที่เจ็ดพอวันนี้ครูยังไม่ได้ยินเสียงพอเลยครับพอช่วยครูรูปที่เจ็ด
มาวันนี้เมาส์
คร
หน่อยลูก
ครูน่า
ับ
แบบ
ได้ไหม
กี่เหลี่ยมกี่เหลี่ยมเนี่ยกี่เหลี่ยมมีกี่เหลี่ยมนับสิ
ผมขอตอบเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับผมเพราะว่าผมผมจำภาษาไทยไม่ได้อะ
<laughs> ได้ได้แล้วแล้วภาษาอังกฤษคืออะไรครับ
ใจมัน
อะไรนะ
หนึ่งสอง
ใจมัน
ไกรมันหนอ
สองสี่เออมันก็สี่เหลี่ยม มันคือ
สี่เหลี่ยมไหม
สี่เหลี่ยม
มีกี่เหลี่ยมมีกี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม
เอ้าไหนลูกบอกไม่เข้าเรียนไง
หนึ่งสอง
สวัสดีครับ
สาม
สวัสดีครับ
ผม เข้าสิครับ
สี่
พอลกี่เหลี่ยมเอาใหม่นับใหม่ลูก
โหง่ายมากเลยครู สี่เหลี่ยม
ก็ใช่สิ
สี่เหลี่ยมนะคะ